สตาร์ทรถแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์ตัดวงจรยังไง เดี๋ยวผมทำให้ทุกคนดูครับ นี่ครับเซ็นเซอร์ขาคลัตช์จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนให้เราปลดล็อกเก็ตออกเลยครับ ปลดล็อกเก็ตออกปั๊บให้เราหาสายไฟ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะเหยียบคลัตช์ตลอดชีวิตแล้วก็ตัดล็อกเก็ตนี้ออกเลยแล้วก็เชื่อมสายไฟสองเส้นนะแต่ถ้าใครอยากจะทำแบบเท่ๆไม่ต้องถาวรนะครับเอาสายไฟนะครับสองเส้นนี้แยงเข้าไปเลย นี่แยงเข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งรถไถคูโบต้านะครับเขาออกแบบมาให้เหยียบคลัตช์เวลาสตาร์ทเครื่องนะเพราะว่ามันเป็น safety อย่างหนึ่งแหละทุกคนเพราะถ้าเกิดรถเราเข้าเกียร์อยู่ในเกียร์แล้วเราเกิดสตาร์ทเนี่ยเราไม่เหยียบคลัตช์บางทีสตาร์ทปั๊บรถมันเลื่อนไงอาจจะทับได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรามันมืออาชีพมือเก่าแล้วไงคือ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทเราต้องปลดเกียร์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเหยียบคลัตช์ทำไมมันเมื่อยอะไรเงี้ยเนี่ยต่ออย่างนี้เดี๋ยวมาสตาร์ทดู นี่ครับ ง่ายๆครับ ใครที่อยากสตาร์ทแบบเท่ๆแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับก็สามารถทำได้ตัดล็อกเก็ตแล้วก็เชื่อมสายไฟ2ตัวมันชนกันนะหรือถ้าใครไม่อยากทำถาวรก็หาสายไฟมาพ่วงเสียบเข้าไปตั้งล็อกเก็ตนู้นล็อกเก็ตนี้แล้วก็เอาล็อกเก็ตเนี่ยเสียบกลับเข้าไปนะครับก็จะตัดวงจรของคลัตช์เนาะแต่ว่านั่นแหละก่อนขึ้นรถก่อนสตาร์ทนะก็ต้องว่างเกียร์หลักเกียร์ shuttle ให้ดีนะทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าพลาดแล้วอ่ะโอกาสมันแค่ครั้งเดียวจริงๆครับ ลองทำกันดูนะ